ที่ไหนก็คงทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรพญาดอกไม้ของอาจารย์เองค่ะ
ได้ยินมาว่าออยมัดใจสูตรอาจารย์ฟ้าใสเนี่ยเขาเรียกว่าวัตถุดิบอะหายากจริงไหม
บอกเลยว่าหายากเพราะว่าต้องหาฤกษ์ในการที่จะทำตัวว่านไก่แดงกับว่านเครือเถาหลงก็ยากอยู่แล้วด้วยค่ะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ง่ายเลย บอกเลยค่ะว่าถ้าได้ใช้เนี่ยใครใช้ก็ดีค่ะ ใช้แล้วง่ายค่ะ หมายความว่าไปไหนก็สะดวกสบายคนต้อนรับ การที่เราเนี่ยจะหาฤกษ์หายามในการทำเกี่ยวกับว่านสกัดว่านเครือเถาหลงกับว่านไก่แดงออกมานะคะ ให้สามารถใช้ได้ที่เสริมเสน่ห์ได้ตามคุณสมบัติของพืช ก็จะต้องใช้เวลาแล้วก็ดูฤกษ์ดูยามนะคะทำมั่วๆไม่ได้เลยค่ะ พอมาผสมกับตัวสารสกัดนะคะที่เข้มข้นนะคะในการบำรุงผิวทั้งน้ำมันต่างๆนะคะ เช่นดอกคำฝอยน้ำมันมะกอกดอกกุหลาบดอกมะลิเป็นต้นนะคะ ก็ยิ่งทำให้หลายๆอย่างเนี่ยดีมากเลย อาจารย์จะบอกว่าพวกนี้ค่ะมันก็จะมีพญาดอกไม้หรือดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆ สิ่งที่เราอธิษฐานลงไปเนี่ยหรือว่าทำลงไปเนี่ยคุณสมบัติของดอกไม้เนี่ยกระตุ้นให้เกิดเสน่ห์มากขึ้นด้วยนี่เป็นสูตรเฉพาะของเราเลยนะคะ ที่ไหนก็คงทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรพญาดอกไม้ของอาจารย์เองค่ะสนใจกดสั่งซื้อนะคะ
อาจารย์
สามารถคลิกที่ตะกร้าได้เลยค่ะ